ง สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28
ครับ
พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอกรอบเซตนิดนึงวันนี้เปิดเขียวแต่1,500ยังไปไม่ถึงนะคะ รวมถึงกลยุทธ์ TFEX ด้วยค่ะ
ครับสำหรับแนวต้านนะครับที่ 1,495 ถึง 1,500 เนี่ยมันเป็นแนวต้านที่เมื่อวานนี้มีในเรื่องของการถูก take profit นะครับหลังจากที่ดีดกลับเหนือ 1,460 นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวของตลาดนะครับก็ประเมินว่าน่าจะเป็นลักษณะของการ ย่อลงไปนะครับเพื่อ sideway ในกรอบแคบหรือว่าอาจจะย่อลึกนะครับลงไปที่บริเวณ 1,460 จุดนะครับอีกระลอกหนึ่งดังนั้นเนี่ยในตัวของ TFEX นะครับก็แนะนำ short นะครับในตัวของ S50 H21 นะครับที่บริเวณแนวต้าน 930 นะครับไม่เกิน 935 นะครับแล้วก็ดูแนวรับที่ 920 ก่อนในระยะสั้นนะครับถ้าหลุดลงไปนะครับก็ไปเล็งแนวรับที่ 905 นะครับที่เดิมที่เรากำหนดไว้เป็นจุดที่มีการดีดกลับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับผม
ค่ะ ก็คือว่า short ที่ 930 แล้วก็ไปปิดที่ 905
ใช่ครับสำหรับกรอบใหญ่อยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ stop loss จะอยู่ที่ตรงไหนคะ
ให้ใช้การทะลุนะครับแนวต้านที่ 940 ขึ้นไปนะครับเพราะว่าจะเป็นการเบรกแนวต้านของตัวเส้นค่าเฉลี่ย 200 ชั่วโมงนะครับตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้การดีดกลับจะขึ้นนะครับไปแถวๆบริเวณ 960 เลยครับผม
ค่ะ ก็คือยังมองไม่น่าจะฟื้นตัวขึ้นไปยืนเหนือ 1,500 ได้ แล้วก็ตัวของ TFEX ก็ยังคงล้อไปตามๆกันนะคะ
ใช่ครับ ครับถูกต้องครับ
ค่ะนะคะ อันนี้เป็นภาพกลยุทธ์สำหรับสัปดาห์นี้ ส่วนภาพใหญ่ล่ะคะ ในช่วงเดือนนี้นี่มองตลาดขึ้นหรือลงคะ
ภาพใหญ่คงเป็นแนวโน้ม sideway down นะครับหลังจากที่ตัวของ SET Index เนี่ยเขาหลุดแนวรับสำคัญที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ 1,515 นะครับดังนั้นเนี่ยภาพของตัว SET Index เนี่ยกรอบหลักนะครับน่าจะลงลึกนะครับไปที่บริเวณ 1,410 ถึง 1,400 จุดนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นแนวรับของการปรับฐานในรอบนี้แล้วก็จะเป็นจุดที่น่าซื้อนะครับสำหรับคนที่รอจังหวะหรือว่ารอเล่นรอบครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่รองมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGSMB นะคะ ยังคงมองลงนะคะ ในภาพสั้นส่วนภาพใหญ่เป็นการ sideway down นะคะ ก็เป็นน้ำหนักของการพักฐานสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้นะคะ ก็ให้นะคะจังหวะของการ short นะคะตัว S50 ที่ 930 ค่ะ จุดทำกำไร Take Profit อยู่ที่ 905 Stop Loss นะคะจะอยู่ที่บริเวณ 940 นะคะ ส่วนใครที่ต้องการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงนะคะกว่าการใช้วิธีการ short long ตัว S50 อย่างเดียวเนี่ยก็สามารถใช้ DW เข้ามาช่วยได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เทรดอยู่แล้วก็ขอให้เลือกหมายเลข 28 Macquarie ค่ะนะคะสำหรับการมองลงนะคะจะมีตัว S5028P2103D นะคะสามารถเล่นลงไปได้พร้อมกับตัว S50 ค่ะ ตัวนี้จะมีค่า gearing อยู่ที่ 12.3 sensitivity 0.86 นะคะ เลือกหมายเลข 28 Macquarie นะคะ ค่ายนี้มีสภาพคล่องสูงมีทั้งนะคะ SPX ของ S&P 500 นะคะ มีทั้งห่างเซ็งฮ่องกงนะคะ แล้วก็มีทั้ง S50 นะคะ รวมไปถึงหุ้นรายตัวด้วย ท่านสามารถที่จะเป็นเพื่อนรับบทวิเคราะห์ได้ทุกๆวันเพียงแค่ search @thaidw หรือสแกน QR code มุมจอนะคะ อย่าลืมไปเยี่ยมชม DW28 เพิ่มเติมอีกหนึ่งช่องทางคือทางเว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28 ติด